วันนี้ไปเกียวโตค่ะ ลองนั่งแบบ non reserve seat เพราะว่ามันถูก ถึงเกียวโตแล้วนะคะ ตอนนี้มาแวะซื้อข้าวให้วิกเตอร์ก่อน ทาดา ข้าวหน้าแซลมอน นี่ น่ากินมาก นี่โมจิ นั่นก็น่ากินมาก โอเค ต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่ไปร้านกาแฟ <laughs> ลองดูนะแท็กซี่ครั้งแรกเลยในเกียวโต ดิฉันก็คือเอ็นดูพ่อลูกมาก โอ้โห โอ้โห อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมลูก
ไหนกินได้ทำท่ากินทำได้
ไหนกินจิบจิบกาแฟจิบกาแฟ โอ้โห
ไหนทำท่ายื่นยื่นให้ป๊าป๊า
กระจุกกระจิกอยู่หน้าร้านกาแฟเมื่อกี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะทุกคน <laughs> กว่าจะรอถ่ายรูปเอ่ยป้อนข้าวเตอร์เอ่ยใดๆเอ่ยชั่วโมงหนึ่งจ้ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปวัดน้ำใสนะ ก็คุณหยกเป็นผู้นำทางนะคะอ๋อโตโต้กินกาแฟอยู่โอเคลูก ส่วนดิฉันก็ต้องเข็นลูกมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเดินขึ้นมาถึงแล้วทุกคน แต่เดินขึ้นมาก็คือขึ้นมานั่งพัก <laughs> เหนื่อยมาก คนเยอะมากแล้ว ก็คือแต่ละร้านนะเข้าอะไรไม่ได้แล้วเพราะคนเยอะมากไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยว เออต่อจากนี้เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปวิวแล้วกัน <laughs> ไว้ข้างล่าง ขึ้นไปชิมน้ำไม่ได้แล้วนะคะ ระลึกถึงตอนที่เคยมาแล้วก็ใช้ใจเอาแล้วกัน เรามีร้านที่มันเป็นแบบขนมชาเขียวอ่ะ เออ มันเป็นแบบเหมือนซื้อของฝากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปที่ร้านชาเขียว <laughs> ลงข้างล่างแล้ว เพราะว่าร้อนมากไม่ไหวเลย คนที่เหงื่อแตกไปแล้ว
ลูกนี่แหละนึกว่ามาวิ่งเทรล
<laughs> ขาลงแล้วก็ปล่อยลูกฟรีเลย
เพราะมันไปไหนไม่ได้ติดคน
ไหนวิกเตอร์โชว์หน่อยซิ วิกเตอร์ได้อะไรมาครับ ตัวอะไรลูก แมวป่ะใช่แมวไหม นี่ถึงแล้วค่ะ ร้านชาเขียวนะคะ เป็นยูจิมัทฉะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าว ปกติมา เดินเองก็เหนื่อยอยู่แล้ว เมื่อกี้แบกลูกลงมาจากบันไดอีก มือแดงเลย แบกเสลี่ยงนางลงมา นกฮูกไงลูก
ใช่ไหม
มีนกฮูกยืนอยู่
นี่มีแมวด้วย
เออ
ใช่แมวไหม เนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ย นอนอยู่เนี่ยใช่ไหม อ่า เดินขึ้นมาถึงแล้วนะคะ
ไปดูกลัวเลย ห้องไหน
คนเราเดินขึ้นมาแบบไกลมากบันไดน่าจะเป็นร้อยขั้น อ่าทำมากรถเข็นเอาไว้ข้างล่างเลยจ้ะไม่แบกขึ้นมาแล้ว หวังว่าจะไม่หาย
ตรงหน้าอันนี้คือชีส
ชีสเหรอ อันนี้คือเต้าหู้เหรอลูกอ่ะก็จะเอาอันไหนเอาแป้ง
เอากับกรอบ
อ่ะกรอบๆเดี๋ยวต้องกินข้าวก่อนได้ไหมลูก เดี๋ยวกินเส้นๆก่อนเรากินกรอบๆกันนะ โอเคไหม
เราอยากกินน้ำเย็น
อ่ะได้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  อืม อร่อยมาก ไม่คาวเลย เนื้อนุ่มแล้วก็หวาน อืม อร่อยมาก เขาบอกว่ามาเกียวโตต้องกินเต้าหู้ อืม อืม เฮ้ย เต้าหู้อร่อยจริง ในเจ๊ป๊าป๊ามีเต้าหู้ปะ
นี่
โอ้โห อร่อยมาก ถ้าบ้านเราเต้าหู้มันจะนิ่มๆใช่ป่ะ แต่เนี่ย เต้าหู้มันเป็นหนึบๆ มันเหมือนพุดดิ้ง เออ มันอร่อยมากเลยอะทุกคน นี่ทุกคนดูทางที่เราขึ้นมา และรถเข็นเราก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ย เดี๋ยวเราต้องแบกวิกเตอร์ขึ้นไปตรงนี้อีกแล้ว <laughs> อ่ะไป มาช็อปโยจิยานะคะ แต่ว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะ ก็จะมีร้านอยู่ตรงนี้นะคะ ได้มา พอกรุบกริบชื่นใจ ออกมา <laughs> ก็ลูก โอ้ยสงสาร และแล้วลูกชายแม่ก็หลับไป <laughs> นี่มาร้านมัทฉะนะคะ อยู่ข้างๆกับร้านโยจิยะเลย แล้วก็สั่งไอติมโคนมาให้ป๊าป๊า เป็นไงป๊าป๊า ไม่อร่อยเหรอ อร่อยปะ
อร่อยมันเข้มมาก
ตาค้างแน่ อือหือ เข้ม กินเข้าไปอ่ะ คำแรกมันหวาน แต่ต่อมาคือมันขมเลย มันเข้มมากทุกคน เดี๋ยวเรามาลองอันนี้กันนะคะ มันเป็นแบบ roasted green tea อันนี้มันครีมหรือเปล่า อืม อันนี้อร่อย ตัวชาข้างล่างอร่อย แต่ว่าครีมก็คือแบบ ก็คือครีมอ่ะ <laughs> มาแล้ว ความบันเทิงซีซั่นสองในวันนี้ได้เริ่มต้นขึ้น <laughs> ตื่นแล้ว ก็หลับไปประมาณชั่วโมงนิดๆเหมือนกันนะ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินครับ ดูเด็กกวนเนี่ยดู ไม่ยอมเดิน ให้นั่งรถเข็นบอกอยากเดินเองค่ะดู <laughs> โอ๊ย บันเทิง
อ่ะมาใส่มือป๊าป๊าสิ อ่ะมีครึ่งหนึ่งอยู่ในนี้ ป๊าอยากได้ห้าเมตร
ห้าเมตรเร็ว
หยอดอะไร
หยอดอะไรล่ะลูก อ่ะไปหยอดไป หยอดไหนหยอดตรงไหน อ๋อ ตู้ไม่ได้ ตู้ไม่ได้ เปิดไม่ได้นะ คนอื่นมาวัดก็คือมาไหว้พระถ่ายรูป ดิฉันมาเล่นหิน <laughs> อ่ะ นี่นะคะ มาแวะซอย แวะซอยพื้นเรียบๆ อ่ะ ไปวิ่งเล่นไป
ลืมโม่กับผ้า
อ้าว ร้านนี้ น่ากินมาก อิสพุดดิ้งอ่ะ อืม อร่อยไหมคะ ซื้อพุดดิ้งสตรอเบอรี่มานะคะ อร่อยไหมลูก
อร่อย
มากไหม
อืม
คิดดูก่อนใช่ไหม
กลายเป็นปลาหมึก
โอ้ย อะไรกลายเป็นปลาหมึกอะลูก
นั่งแค่ไปกลับ
ในที่สุดนะคะ เราก็นั่งแท็กซี่กลับมาที่ Kyoto station ซึ่งจะบอกว่าค่าแท็กซี่ก็ค่อนข้างแรงค่ะ ไปตอนเช้าอ่ะ ค่าแท็กซี่ หนึ่งพันเก้าร้อย เยนนะคะ แล้วก็เออที่นั่งกลับมาเมื่อกี้ประมาณ สามกิโลเหมือนกันก็ หนึ่งพันห้าร้อย เยนถูกกว่า เพราะว่ารถไม่ติดเมื่อเช้ารถติด จะบอกว่ายิ่งถ้ารถติดอ่ะ มิเตอร์วิ่งเร็วมากอยู่ก็น้ำไหลแม่ งอแงไม่ไหวจ้ะ ฉันต้องไปเดินซื้อของเล่นนะคะ มาที่อีเซตัน แล้วก็ให้นางเล่น สำหรับมื้อเย็นนี้นะคะ มากินทงคัตสึวาโก ที่ไทยก็มี แต่เรารู้สึกว่าร้านนี้มันค่อนข้างแบบ kid friendly อะไรอย่างงี้เนาะ จริงๆอยากกินชาบูแต่ว่ามันไม่มีหมูเลย ก็สงสารคุณหยกว่าคุณหยกก็อดกินเนื้อวากิว
เอาช้างเอาช้าง
เอามาปั้นช้างไม่เป็นนะลูก
ไม่เอาช้าง
เอาตัวอื่นก่อนได้ไหม
ไม่เอา
ว้าย แล้วฉันขอเวลาไปปั้นช้างให้ลูกก่อนนะ ช้างมาแล้วเออดูยำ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 กินมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเซตของวิกเตอร์ น่ารักไหม อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค มาแล้วทงคัตสึของเราน่ากินมาก หมูนุ่มมาก พอปลาอร่อยไหม
หมูอร่อย
หมูมันไหม
มัน
ทุกคนเชื่อไหมว่าเนี่ย เป็นหัวไชเท้าใส่โชยุที่อร่อยมาก มันไม่ค่อยมีกลิ่นหัวไชเท้าเหม็นๆอะ ถึงห้องแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนลงรถไฟ ซื้อทาโกยากิคุคุรุ ซึ่งที่ชินโอซาก้าก็มีไม่ต้องไปกินถึงดงทงบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อยากกินมานานแล้ว
ยังไม่อืดแต่ว่า
อืม อร่อยทุกคน
ขอกินปลาหมึก
วิกเตอร์อยากกินไหม
ก็อยากกินปลาหมึก
ของกินเราจะหมดไปได้ยังไง ฉันแวะซื้อไดฟุกุสตรอเบอรี่มาด้วยนะคะ มันอยู่ตรงทางออกชินคันเซ็นฝั่งเสา ถามว่าต่างจากร้านเมื่อวานไหมก็ต่าง ต่างตรงที่แป้งอันนี้มันจะหนากว่า แต่ว่าสตรอเบอรี่ข้างในอร่อยกว่า แล้ววันนี้ฉ่ำ
เครื่องมือ
ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบอันนี้มากกว่า
ห้องเล็ก
<laughs> ได้ครับถึงห้องแล้ว ก็ยังไงสำหรับ vlog เที่ยวเกียวโตในวันนี้นะคะ
เลยเป็นแต่อันนี้คือดอก
โอเคก็สำหรับ vlog เที่ยวเกียวโตของเราในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน vlog ครั้งหน้าก็เอ่อถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะมีนาราอีกอันหนึ่งแล้วก็จะมีรวมโอซาก้าอีกอันหนึ่งนะคะ คือทำแยก part เอาไว้ทุกคนจะได้แบบเออดูง่ายๆเผื่อใครหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่ไม่ยาวเกินไป โอเคนะคะทุกคนเจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะนี่ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ติดกระดิ่งแล้วก็ไปติดตามกันได้ใน Facebook ไอ จี แล้วก็ใน TikTok นะคะ
เตอร์ไปบายพี่บ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่ แล้วเจอกันใหม่
จ้า